มาดีจ๋า มาดีกินอะไรคะ
ให้กิน Oat meal แสนอร่อย
มันมีอะไรในนั้นบ้างลูกรู้ไหม
สตรอว์เบอรี่แล้วก็กล้วย
หรอ
แล้วก็เชสี แล้วก็นม
อืม
แล้วก็น้ำ แล้วก็
อืม
กิน
<laughs>
อืม อืม ไม่ได้ทำสตรอเบอรี่หมดเลย
แล้วทำไงคะ
ต้อง อี แล้วก็ไว้ตรงนี้ เนี่ยเลย อืม แล้วก็กินต่อ
เบาๆใช่ ไม่งับช้อนเสียงดังเดี๋ยวฟันเสียใช่ไหมลูก
ทำหนูทำแบบนั้นน่ะ หนูเว้นหนูเว้นหนูเว้น หนูเว้น
หมดเลยเหรอลูก
แต่
เยี่ยม
แต่ยังมีเหลือนิดเดียวอยู่อ่ะ
หมดไหมคะ
หมดใช่ไหม
เยี่ยม
เยี่ยม กินสตรอเบอรี่โดดได้เลย แล้วก็หนูจะหั่นให้ดูด้วย อืม สองอันเลยเหรอ เอ้ย หนึ่งอันไหวเลย ได้คะคุณแม่คะ พีซ and peace ทำให้เป็นแบบนี้ ถ้า peace and peace แบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เป็น แต่เค้ก
มันเค้กหรือทำเค้กเหรอ
เหมือนเค้กเลยเหรอว่าหนูตักเยอะเลย อุ๊ยอุ๊ย แล้วก็ใส่ลงไปที่เค้ก
อืม
เหมือนเค้กเลย
กินยังไงลูกหนูจะกินยังไง
หนูต้องใช้
ทำไมหนูไม่เอากล้วยใส่ไปในโยเกิร์ตแล้วกินดีๆล่ะลูก ทำเป็นเค้กเหรอคะ
แล้วก็หั่นอุ๊ย เค้ก เค้กเป็นเหมือนไม่ดีเลย
อร่อยไหมเค้กหนู
อร่อยสิคะแม่ แล้วมันเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็วางที่โยเกิร์ต ก็หนูหั่น แล้วก็หนู ชิ้นเล็กๆแล้วก็หั่น ให้เป็นเค้ก กลายเป็นเค้กเลยเหรอ
<laughs>
มันคือ strawberry flavor อันแม่
อยู่
ต้องใส่ครีมด้วย แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ด้วย
เป็นเค้กเหรอ
เป็นเค้กสตรอเบอรี่ เค้กของหนูอร่อยมากเลยหนูจะหั่นมัน
โอเคค่ะ
หมู อุ้ย <laughs> ครีม เหลือแต่ครีมเลยอุ้ยครีม ครีมอร่อยจังอ่ะ
อือหืออาตักกินเค้ก
อุ้ยอุ้ย เค้กออกมากันนอกเลย หนูจะครีมด้วย
โอเคค่ะ
หนูจะตักจากแก้วครีมก่อนนะ
อือหือ อืมเอาใกล้ๆหนูเลยลูก
อืม นี่เอาเดี๋ยวมันหก มันจะมืดอีกแล้วเนี่ย
อืมมันข้างนอกมืดฝนมันจะตกลูก มาดีเช็ดปากหน่อยลูกเลิก
หนูเลือกเค้กเลย
อืม
หนูจะทำ banana cake
อือหือ
ต้องเอากล้วยก่อน
หนูทำแล้วไม่ใช่เหรอไม่เห็นหนูกินเลยหนูใส่ครีมแล้วใส่สตรอเบอรี่ on top แล้วด้วย
แต่มันไม่ใช่กล้วย flavor ด้วยนะ มันไม่ใช่กล้วย flavor นี่คือที่ตั้งเยอะ
หนู
ที่สตรอที่สตรอเบอรี่ด้วยผมมันผมมันเป็นสตรอเบอรี่เค้กไม่ใช่ผมมันเป็น banana cake แล้วก็สตรอเบอรี่เค้ก That is one of my two favorite colors because I love two favorite colors, uh, red and yellow.
อ่ะถ้าพูดเป็นภาษาไทยอ่ะพูดใหม่สิ
ไม่ใช่หนูชอบสีเหลืองและก็สีแดง
หรอ
ใช่
แล้วมันรสชาติมันคือรสอะไรลูกเค้กของหนู
สตรอเบอรี่และก็ banana
banana คืออะไรลูก
กล้วยเค้กแล้วก็สตรอเบอรี่เค้ก
เอาค่ะ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะกินเค้กได้เนี่ยลูก
แม่เหรอ
หนูนะสิลูกเมื่อไหร่จะกินให้หมดคะหืมมันเค้กวันเกิดเหรอ
ใช่
อ่ะไม่เห็นร้องเพลงเลย
ให้ให้แม่มองเพราะมันเป็นวันเกิดแม่ดี
อ้าวเหรอลูกงั้นเป็นวันเกิดแม่แล้วหนูร้องให้แม่ได้ไหมแม่อยากฟังหนูร้องเพลงได้ไหม
แต่มันคือวันเกิดของแม่ดีนะ
หรอ
แม่ร้องเพลงให้หนูได้ไหมอ่ะ
ได้เอามีดลงก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะหน้าเบาร้องด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
มันเป็นวันเกิดแม่ดีแม่ดีไม่ต้องร้องเพลง
Happy birthday to mommy
No, to me.
โอเค Happy birthday to me.
Today's my birthday. No, to my birthday.
Happy birthday to my birthday.
No, it's mommy. No, it's Maddie's birthday.
Happy birthday to Maddie. อะเป่าเป่าเทียนยัง Make a wish ยัง
นี่ก็มีเชือกอ่ะ
อธิษฐานว่าอะไรลูกหนูขออะไร
แม่จะ
จ๋า
แม่หันให้หนูได้ไหมไม่ได้นี่นะมันเป็นวันเกิดของไม่ดีหนูหันได้
โอเคอ่ะงั้นหนูก็กินได้อ่ะอ่ะอ่ะไม่ทำแบบนั้นลูกโยเกิร์ตกระเด็นแล้วแบ่งเค้กเหรอ
อืม ไม่ใช่มันคือครีม
อ่ะวางลงใช้ช้อนตักกินไปเลยเค้กก้อนใหญ่ของหนูคนเดียวเลย
<laughs> เรื่องออกไปทีเลยเหรอ เรื่องออกไปทีเลย อุ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถข้างนอกบ้านเหรอ
อุ้ยอุ้ย อร่อยจังนะเค้ก
ปิดปาก ปิดปากแล้วมันก็ไหลออกมาหรอกเวลาเข้าปากแล้วหยุดพูดก่อนเคี้ยวก่อนใช่ไหม เอาผ้า
อุ้ย flavor กล้วยเหมือนเค้กเลยสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ flavor มาดีแล้วก็กล้วย flavor มาดี
อืม
อือหือ อุ้ยอุ้ย sorry sorry สตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่เค้ก
นี่
อืม อร่อยจังอ่ะ
เค้กแสนอร่อยเหรอลูก
และเค้กแข็งอร่อยไหมเอาไหม
อืมขอบคุณค่ะไม่เอาลูก
เอาไหม
ไม่ลองแม่อิ่มแล้ว
มันแปลว่าคือของหนูนี่นา
ใช่ให้หนูกินเยอะๆเลย อืม
เค้กแข็งอร่อย